วันนี้เราจะมาทำน้ำอัญชันนะคะ
น้ำอัญชันยังไงครับ
ด้วยฝีมือน้องกราฟิกนะคะ ส่วนผสมเราก็จะมีน้ำร้อน
โอ้ ย
ดอกอัญชัน บักนาว น้ำผึ้ง ส่วนอุปกรณ์เราก็จะมีกาต้มน้ำ มีน้ำเปล่า แก้ว ช้อน
อืม
แล้วเราก็จะมีรอยยิ้มในการทำน้ำอัญชันนะคะ
โอ้ ย โอ้ย รอยยิ้มอะไรเนี่ยฮะ
ถ้าเราไม่มีรอยยิ้มเราไม่มีความสุขเราก็ทำไม่ได้สิลูกเราก็ขี้เกียจสิครับใช่ไหม
ครับก็
แล้ว
กำแล้วเลย
ขั้นตอนต่อไปคือคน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 
เออ
แล้วก็คนคน
คนจนกว่ามันจะดำ
คนจนกว่ามันจะดำอะไรดำคนดำหรือ ฮะ
เอ้าก็ต้องดำอยู่แล้วสีอัญชันไง
อธิบายด้วยสิครับคนให้มันดำจะให้คนดำหรือว่าดอกอัญชันดำหรือว่าน้ำดำ
น้ำดำ
คนจนน้ำดำแล้วเราก็เททิ้งเพราะว่ากินไม่ได้ เพราะมันดำ
ชิดเราต้องการ
ต้องการอะไร ทิชชู่ไปทำอะไรลูก
เออแล้วมันจะเอาออกยังไง
นี่ไงที่กองเล็กๆไม่มีเหรอลูก ที่กองเล็กๆกันนะ เปิดดูเปิดดูสิครับ
ที่กล่อง อยู่ไหน
ไม่ฝั่งนี้ลูกฝั่งนี้ นั่นแหละเปิดออกมาดึงออกมา นั่นแหละนั่นน่ะที่กองเล็กๆใช่แล้วครับ เทจากแก้วนู้นมาใส่แก้วนี้ก็ได้ลูก เรามี2แก้ว ต่อไปเราคนจนดำปิ๊ปปี้แล้วนะคะเราก็จะมากองไม่ใช่วิธีกองลูกเอาตัวนี้มาวางตรงนี้แม่จะบอก แล้วก็เทจับนี้ไว้ด้วยนะจับนี้ไว้ด้วย
เทเลยเลย
ใช่ครับผมเอาช้อนออกเอาช้อนออก เอามือจับไอ้ตะแกรงไว้ด้วยตะแกรงกอง นั่นแหละค่อยๆเทนั่นแหละครับ ขั้นตอนต่อไป อะไรวะเริ่มเหม็นแล้ววะ
เหม็นแล้ว
โอเคขั้น
เราจะ เอา มะนาวไม่ใช่เอาน้ำแข็ง
น้ำแข็งน้ำแข็งอยู่ไหนนั่นไงแก้วพลาสติก แก้วพลาสติกกดน้ำแข็งมา
น้ำแข็งนะจ๊ะ
น้ำแข็งต้องใส่เยอะๆใช่ไหม
ใส่เยอะทำไมใส่เล็กๆน้อยๆก็พอเลย
โอเค
ถ้ามันเปรี้ยวก็ไม่ต้องทำแล้วนะจ๊ะ
มันจะเปรี้ยวได้ไงลูกมันยังไม่ใส่น้ำมะนาวโอ้ยโอ้ยระวังกระเด็น
ใส่เยอะ
เราสามารถใส่น้ำร้อนอีกได้ไหม
จะใส่อีกทำไม
เผื่อมันได้นิดเดียวไงเกิดกินไม่อิ่มไงลูก
กินไม่อิ่มก็ไม่ทำเองไป
แล้วเราก็จะได้น้ำสีนี้มา น้ำสีม่วงนะคะ ไม่ใช่น้ำสีดำ เกือบแล้วเกือบได้เททิ้งแล้ว เพราะว่าน้ำสีดำ ต่อไป ใส่น้ำผึ้ง น้ำผึ้งนะคะ ใส่น้ำผึ้ง มันมีฝาหรือลูก
ไม่มีฝาสิ
ฝาปิดใช่ไหม เปิดออกไหม
มันเปิดออกไม่ได้ มันอยู่ข้างใน
มานี่ดิ ดูขวดนี่ลูก เปิดออกยัง
ยัง
นี่ไง เปิดออกง่าย เดี๋ยวนี่ นี่ ออกแล้ว ออกแล้ว น้ำผึ้งนี่เราได้มาจากงานแต่งของเพื่อนนะคะ น้ำผึ้งมีประโยชน์
มีประโยชน์ เราต้อง
ใส่หมดขวดเลยแล้วลูก
แยกสิ เราต้องแยกสิ
<laughs> แยกทำไม
เพื่อว่าจะเอาน้ำอันนี้น้ำผึ้งใส่ แล้วก็เทน้ำร้อนใส่ แล้วก็เทใส่นี่
อ๋อ ชงต่างหาก
อ้าวเหรอ
เอาแก้วเล็กมีดิ
เราแต่ชงเลยนะ
มีแก้วเล็กไหมไปดูสิ นู่น ไปเปิดมา
แก้วเล็กพลาสติกไม่มีหรือ
ไม่ พลาสติกเหรอลูก แล้วเธอไม่เตรียมอุปกรณ์ให้มันครบก่อนทำอะเนาะ นั่นแก้วเล็กๆนะ ไม่ได้ไม่ได้ลูก อัน
แก้วอะไร
นั้นพลาสติกไหมหรือเป็นแก้ว
ไม่รู้พลาสติกแก้ว
แก้ว นู่นไง แก้วเล็กๆนะ
หรือพลาสติก
ข้างล่างนั่นแหละลูก แก้วไหนก็ได้
หน้านี้ วางอันนี้
มันพลาสติกอยู่ได้อยู่ลูก ไอ้ที่พลาสติกกันนะ พลาสติกที่เป็นตัวเลขซ้ายมือ นั่นแหละ ได้อยู่ครับ เดี๋ยวค่อยปิดลูก มาทำเร็วๆ
ไม่รู้จะทำถูกวิธีไหมครับวันนี้เราจะมาทำ
ตามผิดวิธีแม่กับแม่ทั้งแม่ทั้งลูกนี่แหละขี้แตกพอๆกัน
ครับ
เราก็ราดน้ำผึ้งลงไป
พอไหมจะเอาอีกไหม
อ้าว
เอ้า
น้ำผึ้งช่วยอะไรล่ะ
ช่วยทำให้หวาน
เราจะเป็นเบาหวานเราก็ใส่เยอะๆก็2 แก้วไม่ใช่ลูก
แม่ให้แม่ทำแล้วเนี่ยให้แม่กินไง
กะดูซิ2แก้ว
โอเคแค่นี้พอแหละ น้ำผึ้งหยด
เห็นไหมเลอะไม่เป็นไร อ้าวเลียกินซะขนาดนั้น เอาวาง เดี๋ยวเราค่อยเช็ดลูก ไปต่อ
เอาน้ำร้อนมาใส่นะจ๊ะ
น้ำร้อนใส่อะไร
น้ำร้อนใส่ถ้วย
น้ำร้อนใส่
แก้วนะจ๊ะ โอ้ย
ร้อนนะลูกระวังนะครับ แก้วมันตรง
แค่นี้พอแล้ว
พอแล้วแค่นั้น คนไหมลูก คน แก้วนั้น เอาช้อนนั่นแหละ ไม่เป็นไรกินเอง
ว้าวไม่นะที่ครับ
คนไปจนอะไร
จนมันไม่มีเลย
จนมันละลาย เขาเรียกจนมันละลาย
โอเคจนมันละลายนะจ๊ะ เราก็ เทใส่
ไปไหน เทใส่อะไร
นี่เลยแก้ว
โอเค
โอเคจ้ะ
โอเคแล้วเราก็คนต่อ
คนโตนะจ๊ะ โอ้
แล้วก็คนคนคนคอคนขึงขังน้ำอัญชัน
ชิมดูหน่อยจ้า
แล้วเราก็จะชิมดูนะครับโอ้โหชิมน้ำแข็งครับผมไม่ได้ชิมน้ำ เป็นการผลิตที่ถูกต้อง
แย่โคตรแย่เลย โคตรแย่เลย
จะโคตรแย่ได้ไงขนาดทำกินเองยังขนาดนี้เลยลูก
ก้าวกินเองนะ
ชิมสิลูกชิมน้ำสิลูกไปชิมน้ำแข็งได้ไง คนให้มันเข้ากันยังลูก มันชิมมันต้องชิมผ่านแก้วไหมชิมแบบช้อนมันไม่ค่อยอร่อยหรือเปล่า ได้ไหม โอเค
ไม่เอา
เป็นว่าเสร็จพิธีเดี๋ยวท่านแม่จะลองชิมนะคะโอ้ยไม่ใช่ยังไม่เสร็จเหลือใส่มะนาวอ่ะ
ให้แม่กินกันนะครับวันนี้
บีบมะนาวลงไป บีบแข็งแรงสิแข็งแรง
โอ้ย
บีบลงไป โอเค
อะไรเนี่ย
ก็เป็นอันเสร็จพิธีนะคะ
ดีดีนะแม่กินนะจ๊ะ
พิธีทำน้ำอัญชัน ไม่แม่กับลูกก็ขี้แตกวันนี้แหละ บ๊ายบายค่ะ